อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะ
ผมก็ต้องกราบขอสวัสดีทุกๆท่านครับบรรดา เพื่อนสมาชิกสื่อสารมวลชนทั้งหมดครับ
ขอมือเธอหน่อย
ผมจริงๆแล้ว <laughs> เพิ่งเป็นเป็นสมาชิกมาแต่ว่าไอ้เรื่อง เมื่อกี้น้องเขาจับ <laughs> น้องไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับจริงๆแล้วอยากให้พี่ๆที่อาวุโสกว่านะครับผมจริงๆแล้วคือถ้าเสนอมาแล้วก็โอเคนะครับถ้าได้มาอยู่ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับก็ขอบคุณมากครับแต่ผมคิดว่าน่าจะให้เป็นพี่ๆที่อาวุโสกว่านะครับจริงๆแล้ว
ผมจะทำอยู่สองสองสองเรื่องแรกเลยครับ เดือนพฤษภานี้นะครับ ผมจะให้ความรู้ กับสังคมในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับมหาลัยให้ความรู้กับสังคมองค์กรใดองค์กรหนึ่ง เรื่องที่สอง จะ ดำเนินการเรื่องของ ทำกิจกรรม ของสังคมที่ว่าช่วยเหลือในสิ่งที่ความทุกข์ร้อนและทำภาพลักษณ์ชัดเจน ข้อที่สามจะใช้วิธีการบริหารจัดการหาเงินให้สมาคมให้เติบโตขึ้นไปนะครับ ถ้าผมได้เป็นสมานายกสมาคมนะครับ ผมจะทำเรื่องนี้ให้เกิดที่ประจักษ์และก็ชัดเจนโดยเร็วขอบคุณครับ
แต่ผมตั้งใจไว้ว่า ถ้าเพื่อนสมาชิกยังขอร้องหรือเพื่อนสมาชิกยังประสงค์จะให้ผม ทำหน้าที่ต่อ ด้วยความไว้วางใจ ต่อไปนี้ผมจะไม่มีการเกรงใจใครทั้งสิ้นที่ผ่านมาผมเกรงใจมาก เนื่องจากว่าเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือ เพื่อนด้วยกัน เป็นองค์กรอาสาสมัครที่ช่วยกันทำผมจะทำแก้ตัวอีกหนึ่งสมัย และคนรุ่นใหม่ ต้องมารับต่ออย่างมีศักดิ์ศรี แต่ว่าผมอยากจะขออภัยที่เป็นความผิดพลาดของผมสมัยที่ผ่านมาที่ผม ทำให้เกิดสุญญากาศแค่นั้นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ
ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน
ขอแสดงความยินดีกับนายกคนใหม่นะครับ
ให้มันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจ
ขอปรบมือให้นายก
ของเธอ ก็สุขเกินพอ
วันนี้ก็ต้องขอขอบ
อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง จับมือให้ฉันไม่เคว้งไม่คว้างและไม่เปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บแววแห่งความเข้าใจ เอาไว้อบอุ่น นานๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน ฝันนั้นยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอ ก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือ
And may I say, love is highway. Oh no.